เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเปิดคลิปแบบ รอเข้าเกม เกมนี้มันเปิดนานเนาะ ได้ได้ได้ ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่กับ Minecraft สำหรับ Minecraft นั่นเองมันจะเราเราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใน หนึ่งจุดแปด part หนึ่งนั่นเอง วันนี้เราจะมาเริ่มเล่น หนึ่งจุดแปด ใน part หนึ่งละ โอเค มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่สิ่งที่จะแตกไปในวันนี้ก็คือเราจะ พักโปรเจกต์นู้นไว้ก่อน โปรเจกต์เนี้ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย พักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อน เราจะพักไว้ เนาะ ตอนที่ผมกับพี่ซีเล่ผมพักโปรบอกว่าจะมาทำในเวอร์ชันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำในเวอร์ชันนี้แหละ โอเคปะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ จะทำอ่ะ เข้าใจง่ายไหม ถ้าไม่ขี้เกียจเดี๋ยวเราจะทำ เออ อันนี้เข้าใจง่ายละ ถ้าเราไม่ขี้เกียจเดี๋ยวเราจะมาทำกันนั่นเองเนาะ อันดับแรกผมขอจะเปลี่ยนเสาไฟทั้งหมดในบ้านในหมู่บ้านเลยนะ รวมถึงข้างนอกด้วย หมายถึงข้างนอกไหนเหรอพี่ ข้างนอกนู้นน่ะ มันเป็นเสาไฟ เก่าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่หลอดใหม่กันในแค่หมู่บ้านเท่านั้นนะ แล้วเราจะตั้งเสาเพิ่มด้วย โอเค ตอนนี้ขอมุงนั่งร้านแป๊บ ขอพักโปรเจกต์นี้ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำภายใน อี พี ที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อี พี ที่สิบ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนั่นเองเนาะ ตรงนี้มันก็มีไฟตรงแปลงผักอยู่แล้วป่ะ ที่เราเพิ่งมาทำให้ใหม่ งั้นเราขอเปลี่ยน เสาหมดเลยนะ เปลี่ยนฐานล่างเฉยๆ <coughs> สเลดค่ะ โอเคเสียงกลับละ เดี๋ยวเราจะเอาสีดำไว้ข้างล่างตรงนี้ เปลี่ยนไอ้เปลี่ยน เปลี่ยน นี่ สีดำแปลว่าสีอะไรเหรอ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ มันเป็นสีขาวมั้ง อันนี้มันเป็นสีเหลืองสีส้มไง ไฟใน Minecraft มีแค่ซอกสีส้ม สีขาว แล้วก็สีเหลือง โกสโตนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะต่อไฟใหม่หมดเลย ทั้งหมู่บ้านเนี่ย ตั้งไว้ ตรงแปลงผักเราก็จะถอดจุกออกมาแล้วก็จะใส่สีดำกับ ยังไม่รู้ไงว่าจะใช้จุกสีอะไรเราใส่ดำตันไว้ก่อนเลย เราไปหาจุกสีมาดิ นอกหมู่บ้านก็ต้องเปลี่ยนนะทางเข้า เช่นตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำไว้เพื่อที่จะตันมันไว้นั่นเอง ตันมันไว้เพื่อที่จะไม่ให้สีอื่นแทรกเข้าไป อันนี้เราใช้สีดำสีส้มไปอันเดิมนั่นแหละ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลยนะ ทางออกใช้สีเก่าไป ตรงนี้ใส่หัวจุกสีดำ ตรงนี้ก็ใส่หัวจุกสีดำ จุกข้างล่างอะนะ แล้วก็ใส่ตรง นี้ <coughs> เอาอีกแล้ว โอเคแสงกลับอีกแล้ว ตื่นเช้าอ่ะเนาะ โอเค แปลงผักตรงนี้ยังเป็นสีส้มอยู่ใช่ไหม เปลี่ยนมันให้เป็นสีดำตันไว้เลย เรางงแล้วตอนเนี้ย เราอุดหมดทั้งหมู่บ้านหรือยังวะ ยังยังยังมีตรงนี้อีกอันนึง จุกสีส้มใช่ไหมเปลี่ยนเป็นสีดำ เปลี่ยนหมู่บ้านหมดยัง เปลี่ยนหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาสีกันในบ้านกัน จุกสี ขอตัดช่วงนี้ไปนะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้ว เฮ้ยกล่องมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยกล่อง วะ นะท่านผู้ชมใช่ไหม กล่องมันอยู่ไหนเดี๋ยวผมไปดูหลังบ้านแป๊บ ดูหลังคา ที่สังเกตการ เฮ้ยกล่องมันไปอยู่ไหนของมันเนี้ย อยู่ไหนของมันกล่องกล่องกล่อง กล่องได้ยินไหมว่าเสียงใคร เนาะ ทำสัญลักษณ์ไว้ ก่อนอ้าเจอกล่องละเราใช้สีอะไรดีเนาะ งั้นเราเอาสีหลักเก็บไปก่อนดีกว่า สีแบบ สะท้อนแสงหมดเลยนะเราใช้สีออก สีน้ำเงินลึกกันไม่เอาเอาสีเหลืองไม่เอา เขียวโอเค แผ่นสะท้อนแสงสีเขียว ไปเปลี่ยนกันดีกว่า ตรงนี้เป็นบล็อกไม่ใช่บล็อกนะเราไม่ได้วางนะมันเกิดจากธรรมชาติ ใส่จุกสีเขียวไว้ละ ตึบสีเขียว สีเขียวสะท้อนแสงนะเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆค่ะ จุด ที่มีไฟ อ้าวตรงนี้ยังเป็นสีส้มอยู่งั้นตันเลยสีขาวตันในสีเขียว เปลี่ยนอะ สงสัยเราลืมสังเกตไฟแถวตรงนี้แน่เลย มันต้องมี มีอีกไหม โอเคไม่เป็นละโอเค ใส่จุก ใส่จุก ใส่ไปเป็นสีเขียวให้หมดเลย ตอนกลางคืนเราก็ทำ ทำได้นะ อ้าวไฟติดแล้ว นี่ตรงนี้ยังเป็นสีส้มอยู่เลย เปลี่ยน ตามด้วยสีเขียวเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สีดำโอเคเรียบร้อย ตามด้วยสีเขียว วันนี้ทำงานทั้งวัน แปะสีเขียวไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใส่จุก อันเดิม ตรงนี้ก็มีจุก ครับ ไปต่อ โอเค ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยเนาะ ตรงนี้มันไฟเปลี่ยนได้หมดเดี๋ยว เปลี่ยนจุดจุดหมดหรือยัง เช็คเช็คเช็ค เช็ค ตรงนี้ลืมเปลี่ยนจุด ได้สีเขียว โอเค ก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้นะ เราขอ เก็บ สีเหมือนเดิม เก็บแผ่นสะท้อนแสงไว้ ติดแผ่นสะท้อนแสงไว้ด้วยว่า ตอนนี้เราใช้เป็น สีอะไรแล้ว ใช้สีเขียวไปแล้วใช่ไหม โอเค ไปก่อนที่เราจะ happy เอากดผิด โทษโทษ ขอโทษแป๊บหนึ่ง โอเคเนาะเราเก็บของเสร็จละ พอดีพอดีเมื่อกี้คลิปผมดับด้วยโทษโทษ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้เราไปนอนกันก่อนดีกว่า ไป อืม เปิดไฟด้วย ไฟข้างบนมันคุมด้วยสวิตช์ไม่ได้ ฟรี จนมาเวอร์ชั่นใหม่เราก็ยังนอนกลนกันอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค คลิปนี้น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กันให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye.